ผมก็ประกาศทันทีว่าจะไม่รับบริจาคทางการเงินจากที่ไหนทั้งสิ้น ผมเนี่ยเป็นห่วงชื่อเสียงประเทศไทยกลัวการท่องเที่ยวมันจะพังหมด ผมเรียงลำดับนี้เลยนะคนเป็นแล้วไม่เจ็บป่วยส่งกลับเดี๋ยวนั้นเลยพาสปอร์ตหายเหยไม่เป็นไรเอาไปส่งไปก่อนกลับไปก่อนตั๋วเครื่องบินไม่มีซื้อให้หมดคนเจ็บคนป่วยเอามารักษาโดยด่วนและอันดับที่3ก็คือผู้คนตายมาช่วยกันหาศพปีเดียวครับของเรากลับมาสู่ปกติเลยปีเดียวจริงๆ รับสารภาพเลยนะ
ครับ
วันที่เกิดสึนามิขึ้นผมอยู่ ขอนแก่น กำลัง ไปหาเสียงเลือกตั้ง
ครับ
ก็ปรากฏว่า มีคนโทรแจ้งมาเข้าใจว่าท่านปลอดประสบนี่แหละ แจ้งมาบอกว่ามีเกิดสึนามิขึ้นที่ ภูเก็ต ผมยังไม่รู้สึนามิแปลว่าอะไรนะแล้วก็ไปได้รับคำอธิบายละเอียดขึ้นตอนเมื่อไปถึงภูเก็ตแล้ว
ครับ
ว่ามันเกิดการแยกของ plane ของโลกยังไง
ครับ
ก็ไปเข้าใจตอนนั้น ก็วันนั้นก็รู้อย่างเดียวว่ามันอาการหนักมาก แล้วที่สำคัญก็คือว่า ผมได้รับแจ้งจากผบ.ตร.ขณะนั้นก็คือ ท่านโกวิท
วัฒนะ
โทรมาว่า คุณพุ่ม หาย
ครับครับ
ถูกพัดไปตรงไหนก็ไม่รู้ยังหาจะไม่เจอ
ครับ
ผมก็เลยต้องช็อกเป็นพิเศษ เพราะทั้งเรื่องของประชาชนทั่วไปเรื่องของประเทศเรื่องของ ผมใช้คำว่าหลานพระเจ้าอยู่หัวเพราะทุกคนตามหาทุกคนไม่ซีเรียสเท่าไหร่ผมก็บอกว่าเฮ้ยเข้าใจคำว่าหลานพระเจ้าอยู่หัวหายไหม ไปตามกันมาไปตามให้ได้ แล้วพอดีวันนั้นผมก็ ยังต้องไปอีกที่หนึ่ง เข้าใจว่าคงโกสุมพิสัยมหาสารคาม ซึ่งอยู่ใกล้ๆเพราะว่ารอสนามบินภูเก็ตเปิด
ครับใช่ใช่ครับเป็น
พอสนามบินภูเก็ตเปิดปุ๊บพอดีผมมีเครื่องบินของกองทัพอากาศอยู่ที่นั่น ผมก็บินจากขอนแก่นตรงไปภูเก็ตเลย ทันทีที่สนามบินเปิดผมลงเลย ลงปุ๊บผมก็เรียกประชุม เดี๋ยวนั้นเพราะว่า สิ่งที่เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยเนี่ยก็คือว่า เราแบ่งกระทรวงเป็นฟังก์ชัน เพราะต่างคนต่างอยู่ต่างคนทำ ถ้าไม่มีเจ้าภาพไม่มีใครไล่จี้ ของการทำงานร่วมกันเนี่ยมันมีทางสำเร็จ ผมเลยต้องมานั่งไปเป็นหัวหน้าเอง และเสร็จแล้วผมก็ต้องมาดูว่า แต่ละพื้นที่ที่เกิดความเสียหายเนี่ย ผมต้องส่งรัฐมนตรีไปประจำ
ครับ
เพราะไม่งั้นก็ไม่มีใคร ประสานงานระหว่างกระทรวงอีก ผมมอบไปคนคนไป แล้วก็ให้รายงานผมตลอดเวลา แล้วผมก็ ไปนอนที่นั่น คืนละ2 คืน2 คืน แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาไปไปมามาตลอด ก็มันมีแต่ละปัญหา ปัญหาแรกก็คือ ต้องช่วยคนเป็นก่อนปัญหาที่สองก็หาคนตาย ให้ได้แล้วก็รู้ว่าเป็นใคร แล้วปัญหาที่สามก็คือ ขั้นตอนอันดับที่สามก็คือการฟื้นฟู ก็เป็นเรื่องที่ วันนั้นเนี่ย ผมคิดอย่างเดียวว่า ทั่วโลกจับตามอง เพราะฉะนั้นวันนี้ เราอย่าเอาเหตุการณ์เหล่านี้ ไปขอรับบริจาคเรื่องอะไรเด็ดขาด ผมก็ประกาศทันทีว่า จะไม่รับบริจาคทางการเงินกับ จากที่ไหนทั้งสิ้น แล้วก็ ยินดี ต้อง รับการช่วยเหลือทางเทคนิค เพราะเป็นสิ่งที่เกิดใหม่เราไม่ชิน ใครมีเทคนิคอะไรดีๆมาช่วยเราเรายินดีต้อนรับยินดีรับหมด ก็ทำให้นานาชาติสนใจเป็นพิเศษ ก็เลยทุกคนก็ต่างตื่นเต้นกลับมาช่วยกัน ก็ สิ่งที่เป็นเรื่องลึกๆของผมเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยเป็นห่วง ชื่อเสียงประเทศไทยเพราะคนต่างชาติมาเสียเยอะ มาตายหลายคน กลัวการท่องเที่ยวมันจะพังหมด ก็เลยต้องทุ่มเท กำลังกายกำลังใจกำลังสมองของทุกฝ่ายมาช่วยกัน ซึ่งวันนั้นเราก็ทำกันได้ดี ทุกฝ่ายทำได้ดีหมด ก็เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็น นายกอยู่แล้วให้ความสนใจแล้วไปดูตลอดและติดตามตลอด แม้กระทั่งผม เวลาตอนที่ไป หาศพทั้งหลายเนี่ย ผมยังต้องนั่งฮอไปลงแต่ละที่อย่างเกาะพีพี เครื่องบินยังไม่ทันลงเลยกลิ่นศพคุ้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ คุณหญิงก็ ไปช่วยดูเรื่องของการ identify ศพ ส่งคนไปช่วย ให้กำลังใจคนที่ไปทำงานกันอะไรเงี้ยคือเราช่วยกันทุกฝ่ายวันนั้นเนี่ยทุกฝ่ายภาคส่วนมีความรู้สึกว่า มันต้องช่วยกัน มันก็เลยทำให้เรา สิ่งที่สำคัญคือเราสามารถ ดึงความสนใจและช่วยความสนับสนุนจากทุกภาคส่วนในประเทศไทยได้ด้วย นะอันนี้ก็คือทำให้ สิ่งที่สำคัญ ตอนแรกลำดับผมเรียงลำดับนี้เลยนะคนเป็นแล้วไม่เจ็บป่วยส่งกลับเดี๋ยวนั้นเลยให้เขากลับไปหาอ้อมอกครอบครัวเขาจะได้สบายใจ พาสปอร์ตหายเหยไม่เป็นไรเอาไปส่งไปก่อนกลับไปก่อน ออก document ออกอะไรเอกสารสำคัญให้ไปเลย
เราจัดการให้หมด
จัดการให้รวดเร็วแล้วก็เอาเครื่องบินของทหารนั้นนำส่งจาก ภูเก็ตมากรุงเทพมาต่อเครื่องบินให้แล้วตั๋วเครื่องบินไม่มีซื้อให้หมด ให้เขากลับไปก่อนนั่นคือสิ่งแรกที่ผมทำสิ่งที่สองเนี่ยคนเจ็บคนป่วย เอามารักษาโดยด่วนถ้ารักษาที่นั่นไม่พอเอาเข้ากรุงเทพ นะอันนี้มันต้องเรียงลำดับและอันดับที่3ก็คือ ผู้คนตายมาช่วยกันหาศพให้ได้เยอะที่สุดเพราะวันนั้นมัน คนหายประมาณ 5,000 คนเราเพิ่งได้มา 1,000 คน ก็ต้องไปตามหาแล้วก็บอกให้รู้ว่าใครเป็นใคร สำคัญคือได้ส่งศพกลับหาญาติพี่น้องเขาได้ นั่นคือสิ่งที่ ผมเรียงลำดับเลยเพราะวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่า วันนั้นประเทศไทยเริ่มมีสตังค์เริ่มมีสตังค์หลังจากที่เราฟื้นเศรษฐกิจได้ ก็เริ่มมีตังค์เราก็มีความรู้สึกว่าการใช้เงินเพื่อ ทำให้ภาพพจน์ของเราดีแล้วก็ให้เห็นว่าเราเป็นประเทศที่มีมนุษยธรรมสูง ก็ บอกไม่เป็นไรผมอนุมัติค่าใช้จ่ายหมด นี่นะ สังคม โลกทุนนิยมเนี่ยนะ มันชอบคบคนรวยไม่ชอบคบคนจนอ่ะเราไม่ได้รวยแต่ว่าเราบอกว่าเราไม่จนก็แล้วกัน มันบางทีมันต้องเท่ไว้ก่อน <laughs> มันต้องเท่ไว้ก่อนคุยมันรู้เรื่องอ่ะสมมติว่าเราไปคุยกับแบงค์เนี่ยไปถึงว่าโอ้โหมันเราขอกู้สัก100,000คุยไม่รู้เรื่องนะ แต่เราบอกว่าขอกู้สัก1,000 ล้านเนี่ยคุยง่ายผมดูตอนนั้นเราค่อนข้าง GDP เราโต 7% 6% กว่าๆอะไรเงี้ยเราไม่กลัวขี้หมาเลยตรงนั้นก็ตอนที่วันที่ผม ล้มประมูล สนามบินสุวรรณภูมิแล้วประมูลใหม่ ทูตญี่ปุ่นมาหาผมเลย บอกว่า ถ้าอยู่ล้ม เงินกู้ญี่ปุ่นจะไม่ให้กู้ ผมบอกขอบคุณมากไม่อยากกู้หรอกเพราะว่าเงินสภาพคล่องที่แบงก์กรุงไทยเต็มเลยเท่านั้นอ่ะมันตกใจ แล้วผมก็ล้มประมูลเสร็จแล้วประมูลใหม่ได้เซฟไป 17,000 กว่าล้านเสร็จปรากฏว่ามาเลย ช่วยกู้หน่อยอ้าวไหนบอกไม่ให้กู้เลย <laughs> อย่างนี้แหละต้องรอไว้ก่อน นั้นไปบ่อยไปทุกที่เกาะพีพีก็ไปเขาหลักไปนั่งประชุมอยู่เขาหลักเลยที่โดนหนักที่สุดตอนนั้น นะฮะ ก็นั่งห้องนั่งประชุมบอกว่าเนี่ยห้องเนี้ย breakfast เนี่ยนะ คนที่มานั่งกิน breakfast เนี่ยตายหมด พอน้ำมันเข้ามา breakfast มันร้านอาหารมาอยู่ ชั้นข้างล่างใต้ดินน่ะ เข้ามาปิดหมด <laughs> ก็ไปดูไปก็เศร้าไปเพราะว่าก็ แก้ปัญหาเต็มที่แล้วนะผมมาใช้ทหารใช้อะไรหมดใช้ทุกทรัพยากรที่มีอยู่ทหารแม่ทัพสี่มาอยู่กับผมเลยตอนนั้นเดือนแรกเนี่ยหนักที่สุด เดือนแรกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ไฟฟ้า โทรศัพท์อะไรไม่มีหมดเลย ผมต้องรีบ ตั้งไฟ ตั้งระบบสัญญาณโทรศัพท์ชั่วคราวขึ้นมาด่วน ก็คืนวันที่ผมไป ตามหา คุณพุ่มคืนแรกที่ผมไปถึง ก็ตามหารู้ว่าอยู่โรงแรมนี้นะที่เขาหลัก แล้วก็ถูกน้ำพัดไป แล้วพยายามหาแต่มันมืดมาก ปรากฏว่าผมไปเจอ พระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันตอนนั้นท่านเป็นสมเด็จพระบรมกับ ทูลกระหม่อมอุบลรัตน์ เสด็จด้วยกันไปนั่งรถ ปิกอัพตำรวจ ไปเจอกันในกลางมืดเลยที่มืดแล้วผมก็ไป รถ Lexus SUV ไปกับรัฐมนตรีสุวิทย์คุณกิติ ก็ไปด้วยกันไปเจอท่านโดยบังเอิญ ก็ไปกราบพระบาทท่านแล้วก็ ถวายรายงานในท่านแล้วเสร็จแล้วก็ ขออนุญาตเปลี่ยนรถท่าน ผมก็ไปนั่งรถปิกอัพตำรวจแทนแล้วก็ท่านเสด็จรถ SUV ไป ก็เสร็จแล้วผมก็นี่ไปทูลท่านนะกลับไป เสด็จไปกลับไปบรรทมแล้วเราก็จะอยู่ดูต่อ ก็ดูทั้งคืนไม่เจอ เช้าผมก็ไปนอน สายไม่เกือบเช้าละไปนอนแล้วก็บอกให้ สุวิทย์ลงไปดูต่อ8 โมงสุวิทย์โทรมาเจอว่าพบ ท่านคุณพุ่มแล้ว ผมก็รีบไปเลย แล้ว ก็ไป บรรจุท่าน อะไรเรียบร้อย ก็ คือวันนั้นต้อง ทันทีทันใดหมดทุกอย่าง การฟื้นฟูเนี่ย ผมก็ ขอผู้ว่าแบงค์ชาติ ตอนนั้นว่า ผมขอซอฟท์โลน ให้กับคนที่ นักธุรกิจทั้งหลายลงโรงแรมให้เขาฟื้นขึ้นมาเลย เขาก็จัดซอฟท์โลนไว้ให้ 20,000 ล้านเท่านั้นก็เลยทำให้การฟื้นตัวเร็วมาก แล้วผมก็ให้งบ กลางงบพิเศษต่างๆไปให้กับกรมทางหลวงไฟฟ้าอะไรๆให้ฟื้น infrastructure โครงสร้างพื้นฐานที่ฟื้นขึ้นมา ก็ทำควบคู่กันขณะเดียวกันโรงแรมก็ไป รีบซ่อมแซมแก้ไขปีเดียวครับของเรากลับมาสู่ปกติเลย
ปีเดียว
ปีเดียวจริงๆเราเสียไปซีซั่นเดียว คือตอนนี้นะฮะ ผมก็เพิ่งรับรู้มาเร็ว 2-3 วันนี้เอง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ทางเหนือเนี่ย มันไม่ใช่ว่าป่า ไม่สมบูรณ์อย่างเดียวนะ ป่าสมบูรณ์ก็แลนสไลด์ได้ก็คือดินถล่มได้เพราะอะไรไหมฝนมันตกแบบมันวนฮะ วนอยู่ที่เดียว เมื่อก่อนเนี่ยเมฆมันพัดไปมันก็ตกไล่ไปเรื่อย มันไม่อยู่ที่เดียวอันนี้ตกที่เดียวเดี๋ยวเขาเลยเรียกว่า rain bomb
Rain bomb
Rain bomb rain bomb มันเกิดขึ้นบ่อยมาก แล้วมันตกจุดเดียว500มิลลิเมตรวันเดียวเนี่ยอย่างเหมือนที่ภาคใต้ ก็500มิลลิเมตร ปกติ100มิลลิเมตรก็หนักแล้วนะ น้ำจะขังละอันนี้มัน500นี่ไม่ต้องพูดถึงท่วมแน่นอน อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจกันว่า climate change เนี่ยมันน่ากลัว น่ากลัว คนจะ predict climate change ได้เนี่ย มันยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า เขาบอกว่า เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือ quantum computer มันจะสามารถทำนาย climate change ได้อย่างต่อละเอียด แต่ว่ามันอีกผมว่าอีก 6-7 ปีกว่าจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นแต่ว่าวันนี้ AI ก็มีคนเสนอมาว่า AI สามารถที่จะ ทำนาย นี่ได้ แล้วก็ วันก่อนที่เจนเซ่นมาก็คุยกัน ว่าขอให้เขาช่วยดูเรื่อง climate change ใช้ AI prediction climate change เมืองไทยให้หน่อยได้ไหม เขาบอกเออเดี๋ยวเขาจะดูให้ เพราะว่าเขามาดูเรื่องของ อะไรอะ medical AI hub แล้วเขาก็เลยผมก็เลยบอกว่าขอเป็น climate change เนี่ยอันหนึ่ง เขาเดี๋ยวเขาจะช่วยดู คือเราแก้มันไม่ได้หรอก แต่ป้องกันได้ทำให้ความสูญเสียมันน้อยลง เพราะว่า climate change เนี่ย ไม่รู้จะแก้ไง